ก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ทำให้เราแบบค้นพบทางออกแนะนำวิธีดีๆให้กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมารีวิวให้กับอาจารย์นะคะ ก็คือตอนแรกอะค่ะเป็นเล่น Facebook เนี่ยแหละค่ะ ก็เลื่อนๆไปเรื่อยๆ ก็เจอกับเพจเพจหนึ่งก็คือหมอดูไม้เท้าตาทิพย์อะค่ะ แล้วพอดีว่าเรามีปัญหา ซึ่งเป็นปัญหาที่แบบคาราคาซังมานานมาก หาวิธีทางแก้ไม่ออกเลยว่าเราจะเดินทางไปทางไหนดีจะไปต่อ หรือว่าเราจะหยุดแค่นี้ดี ก็เลยตัดสินใจนะคะ ทักเข้ามานะคะ มาคุยกับแอดมิน แอดมินก็นัดหมายนัดคิวให้คุย ได้คิววันเดียวภายใน ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ ก็โทรไปคุยกับอาจารย์ ก็หลังจากที่คุยที่เราโทรไปอาจารย์รับสายปุ๊บ อาจารย์ให้ให้เราสอบถามเลยค่ะว่าเราเราอยากจะคุยเรื่องอะไรนะคะ พอเราพูดไปแค่คำเดียวเองค่ะ อาจารย์ก็คือทักทักออกมาหมดเลยอะค่ะว่าว่าเราติดตรงนี้ตรงนี้ แล้วเราก็จะเราควรจะเดินไปทางไหน เราควรจะแก้ยังไง แก้ไขยังไง ซึ่งซึ่งปัญหาของตัวเราเองอะค่ะ มันเป็นปัญหาที่ที่คาราคาซังมาจากอดีต จนทำให้ปัจจุบันเราใช้ชีวิตได้แบบไม่มีความสุขอะค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะต้องทำยังไงดี อาจารย์ให้คำแนะนำดีมากค่ะ อาจารย์บอกเรา แล้วก็บอกว่าให้เราแก้ไขปัจจุบันแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรารอเวลาค่ะ อ่า ไม่เกินปีนี้ เราจะพบ พบ พบกับสิ่งที่เรารอนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่บ้านค่ะ บ้าน คือสร้างบ้านแบบไม่เสร็จสักที มีปัญหาตลอด อะไรอะไรก็ไม่เสร็จ นู่นนี่นั่นมีปัญหามาตลอด ก็เลยถามอาจารย์ อาจารย์ก็เลยบอกว่าที่ไม่เสร็จอ่ะ อาจารย์ทักมาว่าตอนที่ลงเสาเข็มอ่ะ ได้เลี้ยง เลี้ยงผีเจ้าที่หรือเปล่า เอ้ย ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่จริงๆด้วยนะคะ ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่า เฮ้ย ตอนนั้นเราได้เลี้ยงหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่บอกไม่ได้เลี้ยง อ๋อ ก็เลยทำให้เราได้คุย แล้วก็อาจารย์ก็บอกอ่ะก็ไปเลี้ยงนะ แล้วก็บ้านก็จะเสร็จภายในปีนี้ค่ะ ก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ทำให้เราแบบค้นพบทางออกแนะนำวิธีดีๆให้กับเรานะคะ ก็แล้วก็ยินยอมนะคะ ให้อาจารย์นำคลิปนี้ไปเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ